สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Left four Dead สอง นั่นเองครับ ตอนนี้เป็น chapter สุดท้ายนะครับ chapter ที่ สี่ นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อ chapter อะไรนะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า จบแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นมันบอกมี สี่ chapter เท่านั้นเองนะครับสำหรับ Single Player Mode นะฮะ
Somebody else is gonna have to kill it.
อ่าอ่ามามาเอาไม่ไม่ไม่เข้ามาโอ้โอ้อะไรอะไรอะไรเสียงอูอาอูอา ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บอะไร อะไรเนี่ย นี่มัน
What do y'all make of this?
มาตรงไหนเนี่ย
No shit.
เปิดซิเปิดซิ ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไร ไปไม่ได้ไปไม่ได้ อ่าขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์มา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 ตามมาตามมา
Looks like we're gonna have to save ourselves.
อ่า
Anybody got an idea?
นี่คืออะไรวะ อ๋
Speak up.
อ
We're listening.
I might have an idea. Let's go
นี่ครับ เราต้องไปหา
We get that
ก๊าซนะครับ เพื่อเราจะเติมรถนะครับผม
Normally I wouldn't do this.
แล้วมันอยู่ไหนบ้างเนี่ย
But in these circumstances, I think Mister Gibbs Junior ain't gonna mind.
อยู่ตรงนู้นนะฮะ Bring the car Bring the gas can fill the car ครับ
I'm betting the gas tanks will probably be empty.
Reloading!
We're gonna have to gas it up before we haul ass.
Reloading.
Soon as them doors open,
โอเคครับ
you run your ass off and haul ass and get gas.
โอเค อ้าว
Got it.
แล้วแล้วได้รถแล้วไปทางไหนวะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่การ์ดของเรานะครับ อันนี้ไม่ใช่ที่เราต้องการนะฮะ อุ๊ยเสียงเสียง โอ้ย Boomer อีกแล้วนะฮะ หน้ามืดตามัว จ็อกกี้ อยู่ไหน อยู่ไหน
I'm reloading.
เสียง ได้ยินแต่เสียงอีกแล้ว โอ้โอ้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย อ่าอ่าอ่าที่สบายใจเลยครับอ่ายิงยิงกันให้ดีครับ โอ้ปีนได้ด้วย ปีนได้ด้วยเหรอ โอ้ยขยันเนาะ เป็นซอมบี้ที่ขยันเหลือเกิน ปีนปีน
Reloading.
ไปครับไปครับ เราไปหาถังน้ำมันดีกว่า
I got it.
เก็บเก็บเก็บให้หมด เก็บเก็บ
Grabbing a bile jar.
Get ready.
I got one.
โอ้โห เต็มเลยเต็มเลย โอ้ ตบ ตบด้วยถังน้ำมัน ตบ ตบ
Reloading.
ตบ เฮ้ย ใส่รถยังไงวะ ตบ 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 ตบ
Reloading.
ตบ ใจเย็น ใจเย็น
I got this one.
ไปไหนต่ออะ เอามาโยนไว้ก่อนแล้วกัน
This one.
Reloading.
ไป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 
Reload. Jockey!
อะไรจักกี้จักกี้
Reloading.
ไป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 เร็ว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 
Reloading!
นี่แห่ฮือแห่อีกแล้ว
Got it.
นั่นไงเล่า
Reloading.
That was mine.
โอ้
Shoot that big mother! I got it.
ยิงกูทำไม
Reloading.
Reloading.
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ๋ออ๋อ
Reloading.
I got one.
I'm a reload.
โอ้มาครับ โอ้โหเต็มเลย ตัวบิน บินซอมบี้บิน
Reloading. Got it.
คือไม่เข้าใจว่าเราจะเก็บเก็บยังไงให้ครบแปดอัน มันจะครบ มันจะครบแปดอันได้ยังไง โอ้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 
Reloading.
ถือ
I got this one.
Got this one.
Reload.
เอาเอาจ็อกกี้จ็อกกี้เอาตกตกตกอีก
I got one.
I'm reloading.
Charger.
อ่าอ่าดูซิมันจะขึ้นมายังไง
Reloading.
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
Reloading.
ครบยังเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกสองอัน
Reloading.
สองอันอีกสองอันนี่ไงล่ะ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 
I got it.
ตบ
I got it.
ตบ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 ใครใครทำอะไรเพื่อนใครทำอะไรเพื่อน
Smoker!
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ
Reloading.
Smoker คือรถอะอยู่นี่นะฮะ
Reloading.
อ๋อนี่ โอ้โถ หาตั้งนาน
I got one. Come on, come on. Got it. Please, baby, baby, please, please.
โอ้โห หาตั้งนาน
Baby, come on.
ยิงเข้า ยิงเข้าเพื่อน
We, I got this one.
ๆยิง ยิงสิยิงสิ อย่าให้มาถึงผม
Come on, baby, come on.
อ๋อ
I got this one. Yep.
มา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 เร็ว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 
Just three more. Reloading, reloading. Got it.
I'm reloading.
<laughs> ทำล่วงไว้หนึ่งอันตรงนี้
Baby, come on.
Come on come on
Just two more.
just two more อีกสองอันเท่านั้น
I got it. Filling it up here. Hey, look out. One more to go. Reloading.
ไปไปไปอีกอันนึงอันนึง
Reloading.
ไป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  หรือถ้าใครมาเล่นเนี่ยก็รวมให้มันโยนโยนไว้แถวๆนั้นให้มันครบแปดอันก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยเติมทีเดียวนะฮะ แต่ว่าอันนี้ยังหา หาไม่เจอ ไงเมื่อกี้ว่ามันเติมตรงไหนนะฮะ
I got one. Here they come.
เป็นเกมที่ไม่มีแบบจุดสังเกต ไปเร็วเร็วเร็วโดดเร็วโดดเร็วโดดเร็ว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 วิ่งเร็วเร็ว
We all gassed up.
มา แล้วมาแล้ว
Get to the car.
มาแล้วขึ้นรถแล้ว โอ้โห แหมมีโชว์ดิฟโชว์ดิฟด้วยอ๋อแล้วก็จบ นี่ครับ The Survivor has escaped นะครับ ก็คือเหล่าผู้รอดชีวิตสามารถหนีได้นะครับผม อ่า ก็มีแบบว่าเป็น Dead Center นะครับผม ก็มีจำนวนการเล่นบอกนะว่าแบบ เอ้ย เป็นไงก็ตายศูนย์นี่ครับ ก็มันโหมด normal นะฮะ โหมด normal นี่ก็แบบว่าทุกคนไม่มีตายนะครับ อย่างมากก็คือเจ็บหนักมากเท่านั้นเอง แล้วสักพักก็ฟื้นกลับมานะครับผม อ่า โอเค จบจบนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับโหมด Single Player นะครับผม สี่ ภารกิจนะครับผม แต่ละที่นะครับ ก็คือเหมือนเป็นการแบบว่าติวเตอร์เล่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าแบบว่ามันมีศัตรูอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ลองเล่นกันได้นะ ผมซื้อมาในราคา สามสิบหก บาทเท่านั้นนะครับผม ถูกมากนะครับ Steam ลดราคานี่แบบลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งเหลือ สามสิบหก บาทนะครับผม ใครอยากเล่นก็ลองไปจับจองกันดูได้นะครับผม ราคาถูกมาก เกม เกมแท้เดี๋ยวนี้ราคาถูกนะครับ ก็อุดหนุนเขาหน่อยครับ เขาจะได้มีเงินมาทำเกมดีๆให้เราเล่นกันนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาดูกันนะครับผมก็ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมซื้อเกมไปเกมนึงคือ Shadow of Mordor นะครับดองอยู่นะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นดีไหมนะครับผมกลัวติดนะฮะ Left four Dead มันเข้ามาแป๊บเดียวเล่นได้แล้วก็ออกได้นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ